สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลั่าเพลิน OFFlClAL ครับ เดินทางมาหอดงานเรียบร้อยครับ อันนั้นนี่ เวทีเรากำลังขึ้น LED ครับ กำลังตั้ง LED เสร็จ เวทีเรียบร้อยครับ พี่น้องกำลังมาปูสาด พี่น้องทางเตาง่อย ครับ วันนี้เดินทางมา เล่นอยู่สกลนครครับ ครั้งแรกของสกลนคร เอาไม่ยังนอกบ้านเนี่ย มาแต่ไสนอกบ้านเนี่ย
มาพี่มาพี่จะพาไปสัมภาษณ์คนนี้แหลม
เวทีเราจะเสร็จแล้วครับ บรรยากาศครับ กำลังขึ้นโค้งเวทีตัดลงนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าสถานที่บ่พอ <coughs> ตัดเวทีลงนิดหนึ่ง ครับ บรรยากาศครับ FC แฟนคลับปูสารล่อ FC พี่น้องทางสกลนคร ครับ ยูทูบเบอร์ อ้าว
จากแม่บอกคือหลายเนี่ยผู้เดียวบนนี้แม่ มา พี่คืนลาท่าน
ฟาด
แม่อยู่บ้านนี่บ่ค่ะ
แสดงว่ามาหลายคนนี่ศาสตร์พื้นใหญ่ๆนี่แม่นบ่
เพื่อให้เพื่อเขา
เต้
ของงานกันหน้ารถเลย โอ้ย รถเดียว
พี่น้องงงว่าสะเหลาสะเหลานี่คือหยัง <laughs> เอาตอบแน่สะเหลาคือหยังฮะ
ไม่รู้
สิ
เขย่า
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 จังไร ภาษาบ่คือกันเนาะ
เอาไว้เลยหน้าเวทีเลย
พอดีซ้ำนี่พอดีระยะสายตาเลย
แม่นี่เลยคือเก่าละค่ะ
กิ่งมาทับไว้ มันบ่ปีมันบ่ล่มดอกมันบ่ล่ม
อุ้มทำไม กลัวอะไร
กลัวอะไรลูก ไหน
ขัดใหญ่
อุ้ยเขาไม่
เขาทำเวทีอยู่จะกลัวทำไมคะ
<laughs> อยู่ปอใดล่ะนั่น
แต่ว่าเขาไม่ให้ทูอยู่ศูนย์เด็กเล็ก
อ๋อยังอยู่ศูนย์อยู่อ๋อ3 ขวบป้าด3 ขวบ ปุ่มสิบ่แพ้เหรอ
นั่งนั่ง
<laughs> โอ้พี่หมอกลัวขั้นพี่
คนมา
จะดึงเข้ามาชิดบ่
กะเพื่อไงกะเพื่อ ก็เอามาปูอีกก็ได้เพราะว่า
ก่อน
เพื่อมีคนมาหลายกว่าเก่าไง
บ้านอยู่นี่บ่หรืออยู่บ้านใกล้ๆเด้อ๋อ
อยู่นี่จ้ะ
เคยเบิ่งจักเทื่อไป บ่เคยได้เบิ่ง
ได้เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่ไส
นานๆทีเบิ่งไง
อ๋อปีนี้ฤดูกาล2 ปีนี้ไม่ได้ดู
ยัง
เพราะบ่ค่อยได้มาทั้งนี้เทื่อ ล่ะอนุรู้จักพี่อุ๋งอิงไหม
รู้จักพี่อุ๋งอิงไหมลูก
รู้จักพี่อุ๋งอิงร้องเพลงอะไรคะ
นะ
เพลงอะไร
คนละพี่อุ๋ง
โอ้ย ตายตายตาย
เจ้าสัตว์
เอ้า สวัสดีครับคุณแม่ว่าคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีค่ะคุณน้องหลอด
<laughs>
ว่าจะซาเด้ออันนี้สัมผัสกันเองแล้ว
สัมภาษณ์กันเองแล้ว
เนี่ย
<laughs> ครับผู้นี้แหละครับ
อันนี้ชื่อว่าหลอดหลอด
อันนี้มันยินชื่อว่าหลอดหลอดเนี่ยมันมา
เออ
แม่เนาะ
เออ
แต่เบิ่งโทรศัพท์
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์ติ
คนชื่อหลอดชื่อหลอด
ครับ แต่ว่าในโทรศัพท์ที่เท่าเถ่าได้เขาจะว่า
แม่น
แม่นตัวจริงมันบ่เท่า
คือรอแท้
ครับคนก็ว่ากันซั่นละครับ
ต้องกินข้าวมือดีอิ่มแล้วเจ้า
พอแล้วพอใจแล้ว เอาปูเลยครับ เห็นแต่ในโทรศัพท์ก็จะว่า ในโทรศัพท์คือเถ่าแท้พะนะว่า
สัมภาษณ์กันกับน้องอุ๋ง
ครับ
อันนี้เนาะ
ครับอันนี้แหละครับ
นี่แม่จำลาได้บ่
โอ้ยเขากับตา
ตาโอ้ยประธาน
ของข่อยอยู่หน้ารถ
โอ้โห
เจ้าหา
เออ พื้นหนึงอ่ะ
แม่ไปเบิ่งแต่ของในช่องปียพรเด้อปียพร
เออ
เกี่ยวเด้อแม่เด้อ
เฮ้ยได้หมอแล้วนี่
จ้า
ไปเบิ่งในช่องพ่อหลอดก็เห็น
ติดตามเด้อเจ้ามาช่องลูกก่อน ขอบคุณคุณแม่นะคะปูสารจังไว้
บ้านสอง
อันนี้จะรู้ว่าปูเออต้นเลยได้ไหมเด้อเอ๊ะกับปู
เอาปูปูปู โอ้ยฮ้อน ผูละไฟศาสตร์ ว้าย กำลังเบิ่งร้านเหล้าเอาอยู่ติ
กำลังเบิ่งลาดลาว
สาวน้อย ปาด
ลุงเขาขอหน้าเซอร์เนี่ย
อะไรนะ
เซอร์ที่จะพูดเนี่ยเขาขอหน้า
เสื้อนี่บ่เสื้อผู้เลย
เซอร์ใครวะ
พ่อโจ
เสื้อไผ่เอา
เนี่ยวัดจุ
ไม่อ่านี่คนนี้ใคร
พี่อุ๋งอิง
ใช่เหรอ
ใช่ นี่ไงจะเอามาให้พี่อุ๋งอิงอยู่เนี่ย
อันนี้บอกจะให้พี่อุ๋งอิงบ่
เออ
เดี๋ยวรอประมาณ6 โมงเสร็จลูกประมาณหรือประมาณ1 ทุ่ม
ก็คือเพราะออยเลย
บ่
ใช่
พอลงเล่นกันเลย
เพราะออง
เหมือนพอ
พ่อของน้อง เหมือนพ่อของน้อง
พ่อของน้องเลย
น้องอองออย
โอ้น้องอองออย
หนวดเหลือ
อันนี้ก็ออคือกันนะนี่
โอ้ยมันโตสำนีนึง
มันมีหลายตัวอยู่ อยากได้ไหมล่ะ เขาจะเอามาขายอยู่ตอนเย็น
ต้องให้คอยพี่นะ
ฮะ
ให้คอยพี่
ทำไมถึงอยากได้ฟรีอะลูก มันไม่มีความหมายถ้าเอาไปฟรีๆน่ะ
เออ
ก็อยากได้
อ๋ออยากได้ น้องใส่เซตไซส์อะไร
ไซส์ S
โอ้ยมันไม่มีแล้ว
C M
S นี่ไม่น่า
เอาเท่านี้นี่
เออ อันนั้นไซส์เอออันนั้นไซส์ S ไซส์ M ได้อยู่นั่นน่ะ
เออ
อันนี้ S เอ้ย
อันนี้ XL
อันนี้ L
เออ L อยู่ อันนี้ไม่ต้องห่วงหรอกอันนี้
อันนี้ใส่มันผู้ใหญ่เลย
เออ XL ไปเลย
อ่า XL เลย
โอ้นี่จะให้พี่อุ้งอิงบ่เนี่ยป้าด
ของคนนี้
ของคนนี้
เอออุ้มไม่ไหวให้เพื่อนอุ้ม
มากูถือต่อมา
อ่ะเอาไป
กูเอาแบงค์พันให้เราเลยวะ
เออ
โอ้ยเอาว่าคุณจะใส่
<laughs>
FC พี่อุ๋ง
นี่นี่
FC พี่อุ๋งอิงโอ้ให้แบงค์20เออเดี๋ยวรอค่ำๆก่อน บ้านอยู่ไกลไหมล่ะ
อยู่ตักแดด
อยู่ตากแดด
ทางนี้ไม่ไกลเท่าไหร่
โอ้จะกลับไหมเนี่ยจะกลับไปบ้านก่อนไหม หรือไม่กลับเลย จะรอพี่อุ๋งอิง จะถ่ายรูปคู่กับพี่อุ๋งอิงด้วย
เออ
เออ ได้พี่อุ๋งอิงไม่นี่แล้วพี่อุ๋งอิงให้ถ่ายทุกคนอยู่แล้ว พี่อุ๋งอิงไม่เล่นตัวพี่อุ๋งอิงให้ถ่ายอยู่แล้วพี่อุ๋งอิงถ่ายกับทุก ๆ คนเลยแหละ นี่แหละยิ่งพี่อุ๋งอิงชอบเลยเนี่ย
อืม
ชอบมากเลยอะตุ๊กตาเนี่ย
ชอบเลยเหรอคะไม่ใช่ชอบเหรอ
ชอบ
ชอบ
โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ความเบาเนี่ยอยู่ปอไหนน่ะเนี่ย
คนหนองน้ำคำป.6
ป.6
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
บ้านอยู่ข้างวัดนี้
ลำดังมาจากบุรี
อันนี้เจ้าถิ่นเรียนอยู่ด้วยกันใช่ไหม
จ้ะป.6
อันนี้ก็ป.6
นี่ก็ป.6
โอ้โห
คนใหญ่คนน้อย
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยรอถ่ายกับพี่ ตอนพี่เดินทางมาถึง
จะเห็นตัวจริงมาเห็นตัวในรูป
ตัวจริงก็สวย
ยังก็ได้เห็น
สวยสวยที่สุดเลยใช่ไหม
ครับตัวจริงก็สวยขึ้นบนเวทียิ่งสวย
เออ
หน้าเราคือไอ้กี่
ฮะ
หน้าเราคือไอ้กี่
เหรอ
กี่อยากเติม
เออ
มันมีคนเหมือนหลายอยู่เนี่ยเขาเอาลงเฟซหลายคนอยู่
เออคนเหมือนหลาย
เออ
เขาลง TikTok นำ
เยอะ ตอนงวดที่แล้ว
ฮะ บอ
งวดที่แล้ว
แท็กซี่แนวไหน
ไปเรียนที่ไสบัว
บ่ได้มาเอาบ่ได้ลบเมื่อ มาจังเอามาปู คุณนายเอามาอยู่หมังบ่มาปู
ใหญ่ใหญ่เลย
มันจังไก่ซุ่มน่ะมันจังไก่
จังไกลฮะ
<laughs> แต่ว่าช่วงเพิ่นสิออกก็ยืนพึบละเต็มหมดละหน้าเวที
แม่นอยู่
เขาลังไปถ่ายรูป
นางวังนี้คืออยู่เนาะ
ครับ <laughs> เอาไหมเอา ห่านแหละพ่อนแหละ FC <laughs> เอาไหม เอามายืนเรียกกันมายืนใกล้ๆเพื่อน เออเอาบัตรที่นี่เอา พ่อน <laughs> คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับ <coughs> ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ